ครับ วันนี้ผมจะมาทำคลิป เอ่อ เป็นเสื้อแขนไหล่โอบนะฮะ ชุดแต่งงานนะฮะ ชุดแต่งงาน ชุดราตรี ชุดกลางคืนนะฮะ เพราะมีคนถามมาเยอะบอกว่าให้ทำ เมื่อก่อนผมทำไปแล้วนะ อยู่ในคลิปเก่า ในเฟซเก่าฮะ ที่มันมีปัญหาฮะ นี่ข้อมูลมันหายไปนะฮะ ผมต้องทำให้ใหม่นะฮะ อ่า อันนี้ก็เป็นแม่เสื้อที่สร้างแล้วนะฮะ ก่อนอื่นนะฮะ เราก็ปิดเกล็ดให้เรียบร้อยนะครับ สร้างแขนมานะฮะ เช็คแขนให้เรียบร้อย แขนหน้า แขนหลังนะครับ อันนี้ อ่า โอเคครับ ก่อนอื่นนะฮะ เราก็เช็คก่อนฮะ เช็คแขนให้เรียบร้อยเลยฮะ ว่าเราวางน็อตไว้ตรงนะฮะ โอเคครับ แล้วก็หมุนไปนะฮะ เนี่ย ได้ตามสูตรที่สอนไปนะครับ ชิ้นหน้า ชิ้นหลัง นะฮะ เช็คให้ได้ฮะ ให้ได้ก่อนนะครับ เนี่ย โอเคครับ ผ่านครับ ชิ้นหน้า ชิ้นหลังผ่านนะฮะ บางคนเขาบอกว่านักเรียนบางคนนะฮะ บางคนก็ไม่เข้าใจไง วิธีการเรียนการสอนของครูเทพอะ บางทีเขาบอกว่า เอาทำไมครูไม่สอนตั้งแต่ต้นเลย ไอ้เสื้อตัวเนี้ย โอ้โห ถ้าสอนอย่างนั้นนะฮะ มันเรียนยากอะครับ มันต้อง ต้องไปเรียนแม่เสื้อนะฮะ ดูที่แม่เสื้อครับ นะฮะ ทุกอย่างมันเป็นขั้นตอนนะฮะ อ่า มาดูต่อนะฮะ เสื้อไหล่โอบ วิธีทำ นะฮะ วิธีทำนะฮะ เนี่ยฮะ ชิ้นหน้านะครับ เนี่ย เอาน็อตตรงหน้าตรงนี้ครับ มันมีเทคนิคอยู่นะฮะ เมื่อก่อนทำชุดเจ้าสาวอยู่ฮะ โอเคครับ เนี่ย ทำน็อตให้ตรงนะฮะ แล้วเราก็ เราจะเอาโอบสูงนะ อันนี้เรา เรากล่าวเลยนะฮะ ไม่มี ไม่มี ไม่มีว่าจะต้องเอากี่เซนกี่เซนนะฮะ แต่หลังมันจะเชิดนิดหนึ่งนะฮะ เนี่ย ชิ้นหลังเนี่ยมันจะเชิดกว่าชิ้นหน้านิดนึง เห็นไหมฮะ เนี่ยเราวาดมาก่อนครับ แล้วเดี๋ยวมาเรามาแต่งเอาอีกทีนึงนะฮะ เนี่ยฮะ วาดมาคร่าวๆก่อนนะฮะ แล้วจุดนี้ปิด หนึ่งเซนครับ กันอ้านะฮะ หนึ่ง ซีเอ็ม เห็นไหม เทคนิคผมก็คือ มันต้องเปิดนะฮะ ต้องเปิดแล้วก็ปิด อย่าไปปิดในกระดาษเลยนะฮะ ต้องเปิดก่อนครับ ไม่รู้คลิปจะยาวแค่ไหนฮะเดี๋ยวผมจะต้องรีบเร่งเร่งทำให้มันเร็วหน่อยนะฮะ คลิปยาวมากเกินไปคนก็ไม่ค่อยดูนะครับ อย่าลืมนะครับ ชิ้นหน้าต่ำกว่าชิ้นหลังนะฮะ แขนนะฮะแขนเสื้อเนี่ยฮะมันเหินขึ้นไปอย่างนี้นะ แขนไหล่อก คอนี่ก็แล้วแต่เรานะฮะจะปาดลงมาอย่างนี้ก็ได้หรือจะ เป็นรูปรูปหัวใจอย่างนี้ก็ได้ครับ นะฮะ อ่ะมาดูต่อครับ นะก็อื่นเราก็วาดนี่เลยฮะ ช่วงนี้เข้ามาประมาณสองเซนครึ่งนะฮะ สองจุดห้า นะฮะโค้งวงแขนไปที่ สองจุดห้า ใหม่นะฮะ นะแล้วก็ วาดวงแขน ชิ้นหน้าเนี่ยฮะวาดไว้อย่างเงี้ยฮะตามที่ผมเนี่ยฮะเนี่ยฮะ งงนิดหนึ่งนะฮะ ครับ เอาตัวเสื้อนะฮะเนี่ยชิ้นตัวเสื้อเนี่ยครับ เอามาฝากไว้ที่แขน นะฮะ เนี่ยเอามาฝากไว้ที่แขนแต่นี้ตรงเนี้ยเราเปิดไม่ได้นะฮะเพราะว่านั้นเราต้องเสริมกระดาษนิดนึง เนี่ยผมเสริมกระดาษเข้าไปนะฮะ อ่าก็วาด แขนที่เรา เอาตัวเสื้อมาฝากเอาไว้ครับ ไปทีละเรื่องนะฮะ ตัดทิ้งไปเลยครับ เนี่ย เสร็จเราก็เปิดนะฮะ แล้วก็ตัดลงแขนหน้าที่เราเอาเข้าไป สองจุดห้า ครับ ครับ แล้วเราก็มาหมุนใหม่นะฮะ ช้านิดหนึ่งไม่เป็นไรครับ เนี่ยฮะ เอามาหมุนใหม่นะฮะ ถ้ามันไม่ตรงนะฮะ เราก็ มาร์กไว้นะฮะ แล้วก็มาตีใหม่ ยังไงก็แล้วแต่นะ จุดนี้นะฮะ โค้งนี้นะกับโค้งนี้ต้องเท่ากันครับ อืม โอเคครับ ชิ้นหน้าเสร็จแล้วนะฮะ นี่ฮะ ชิ้นหน้าเสร็จแล้วครับ เอามาดูชิ้นหลัง นี่ฮะ หนึ่งเซนนะฮะ ตรงนี้ฮะ เอาชิ้นหลังมาครับ อ่า โอเค หมุน เนี่ย น็อตตรงไหมฮะ เราก็เอาน็อตตรงไว้ ทำเหมือนกับข้างหน้าครับ เหมือนกับชิ้นหน้าฮะ เอาตัวเสื้อไปฝากไว้กับแขนครับ ก่อนฝากเราก็ โค้งคอก่อนนะฮะ หักซิป ศูนย์จุดเจ็ดห้า หักตรงนี้เลยครับ ศูนย์จุดเจ็ดห้า กันอ้านะฮะ หักออกไปเลยครับ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะฮะ แล้วก็เปิดนะฮะ เนี่ย เปิดแบบชิ้นหน้าเนี่ยฮะ เปิดออกมาฮะ แล้วก็วัดมาให้เท่ากัน หรือจะเอาสามเซนหรือ สองจุดห้า ก็ได้ฮะ สามเซนก็ได้ครับ ตกเฟรม ไม่เป็นไรครับ นะฮะ โค้งใหม่นะฮะ สองจุดห้า แล้วกันฮะ สองจุดห้า สองจุดห้า นะฮะ ฝากไว้ครับ ฝากไว้กับแขนนะฮะ แล้วก็โค้งวงแขนได้สวยงาม เนี่ยฮะ เสริมกระดาน สมัยก่อนทำชุดแต่งงานนะฮะ ใช้ผ้าไหมนะฮะแล้วก็แต่งด้วยลูกไม้ นะฮะแล้วก็เปิดนะฮะ งงนิดนึงนะฮะงงนิดนึง เห็นไหม เอาตัวเสื้อชิ้นหลังมาฝากไว้ที่แขนหลังนะฮะอันนี้หลัง อันนี้หน้า นะฮะแล้วเราก็เช็คอีกทีหนึ่ง นะฮะว่าจุดนี้กับจุดนี้ตรงกันไหม ถ้าไม่ตรงเราก็ปรับให้มันตรง นะฮะเกินนิดหนึ่งนะฮะตัวเสื้อ ชิ้นหน้า ชิ้นหลัง แขน ปิดตรงนี้ฮะหนึ่งเซนครับ ให้มันรัดเข้าไปฮะ ปิดเลยครับ หนึ่ง รอมอ ไปเดี๋ยวเราเอามาไหลเอาไหลมาชนชนกันนะฮะแล้วก็แต่ง รอบคออีกครั้งหนึ่งฮะ ต้องปิดนะฮะถ้าไม่ปิดแล้วมันจะ มันจะไม่รัดแขนนะครับ สมัยก่อนเนี่ยทำชุดแต่งงานเนี่ยนะ ช่วงนี้ก็จะใส่ยางยืดนะฮะเนี่ยฮะ ใส่ยางยืดแล้วก็หุ้มด้วยไส้ไก่ผ้าไหมเนี่ยฮะ นะ เอาไว้ด้านในฮะก็จะมองไม่เห็นนะฮะ แต่ เดี๋ยวนี้มันมีกาวอะเสื้อมันอัดกาวมันจะไม่มีปัญหาแล้วครับ อ่ะมาเช็คคออีกทีนึงฮะ เช็คให้สวยงามนะฮะ หลังหน้า ผมต้องการให้มันลึกอีกนิดนึงนะ แขนให้ลึกอีกนิดนึงนะครับ ทำคนเดียวคลิป ไม่มีคนช่วยถ่าย ขลุกขลักนิดนึงครับ แล้วเราก็มาน็อตเอาไว้เวลาช่างเย็บมันจะได้ตรงกัน เสร็จแล้วครับ หน้าหลังนะฮะ อันนี้ชิ้นหลัง นะฮะ แขน อันนี้ ชิ้นหน้า โอเคครับ เดี๋ยวคลิปมันยาวเกิน สิบสี่นาทีแล้ว โอเคครับ